เรื่องที่สามได้แก่ อ้อม หิน สีแดง สีแดง มันจะมีได้ไงเมื่อแค่มีดอกไม้กับแร่ redstone ที่เราจะเห็นได้ซึ่งโอกาสเห็นมันยากมากเพราะฉะนั้นไม่น่ายาก ฮ่าฮ่า เฮ้ย เหล็กมันอยู่นี่ เฮ้ยหัวใจ มาอ่ะหัวใจไม่นับหัวใจไม่นับหัวใจหัวใจไม่นับมันอยู่นี่เหล็กมันอยู่เนี่ยอุ้ย พยายามไม่ให้มองสีแดงแล้วกัน โชคดีจริงเลย โชคดีจริงเลยอ่ะเฮ้ย โชคดีจริงเลยโชคดีจริงเลยเฮ้ยโชคดีจริงเลย โชคดีจริงเลยโชคดีจริงเลย มันมีมีเหล็กอยู่ขาตัวแล้ว เอ้ยคนมันโชคดีในขนาดนี้เออ คนคน เอ๊ะอันนี้ challenge ง่ายเนี่ย challenge นี้ง่ายเนี่ยเออ อือหือแซ่บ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  โอ้ยอุ้ยสองก้อนเลยเนี่ยอืมมีก้อนเฮ้ย ห้าก้อนเลยเหรอ ไหนกูนี่ อืมห้าก้อนเลย เฮ้ย หกก้อนอืมหกก้อนเลยอืมไม่จริงนะหกก้อนเลยนะ เฮ้ยนะโอ้หกก้อนหกก้อนมันเยอะมากนะ ฮะ yes เฮ้ย เหล็กนี้มันยังไม่สุกยังไม่สำเร็จต้องทำให้เหล็กมันไอ้นี่ก่อน มันสมบูรณ์แบบก่อน อันนี้ยังมันไม่สมบูรณ์แบบอันนี้มัน ครุขระอยู่ ฮะอะฮะ เย้ เหล็กวู้ฮู้ วู้ฮู้เหล็กวู้ฮู้ วู้ เอ้ ชั้นสาม พลาดนะครับผมไป เริ่มกันเลยครับกับ challenge ที่สี่